ก็เข้าสวนเหมือนเดิมครับผมวันนี้นะครับ เรามาใช้โปร18นะครับ นี้นะครับใช้กับต้นยางนะครับเนี่ยดูหน้ายางก็ดูสภาพนะครับสวนนะครับ แอมโปร18 นะครับ แอมโปร18 นะครับโปรตีนอะมิโนสำหรับพืชนะครับ18 ชนิดนะครับผมมันมีหลอดให้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับใช้แค่3 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับมาดู โอเคนะครับ3 ซีซี นะแค่นี้นะครับผมใส่ไปเลยแล้วก็คน หลังจากที่ผสมแล้วนะครับ เราก็มาฉีดพ่นกันเลยนะครับนี่ง่ายๆครับผม นะครับ แอมโปร18 นะครับ แค่พอหมาดๆนะ หมาดๆนะ ไม่มีกลิ่นนะครับ โอเคนะครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ แอมโปร18 ไว้ด้วยนะครับ